ไปดูความเคลื่อนไหวต่อไปกันครับในดูในเรื่องของการเลือกตั้งสสในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับทางกรุงเทพมหานครตั้งเป้าผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้านะครับไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีความเคลื่อนไหวด้านการซักซ้อมการปฏิบัติงานของกกปนนะฮะประจำหน่วยเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่ด้วยครับ นายนิรันดร์ประดิษฐกุลสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการวิสามัญศึกษาเรื่องการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้าโดยมีนายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานครคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งในที่ประชุมสำนักงานปกครองและทะเบียนได้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้าแทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมนี้นะครับเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยจัดให้มีการอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งและมีการฝึกอบรมทบทวนวิทยากรเลือกตั้งกรุงเทพมหานครณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีวิทยากรกรุงเทพมหานครเข้ามารับการอบรมจำนวน ยี่สิบสอง คนและมีผู้เข้ารับการอบรมและสังเกตการณ์อีกจำนวน สิบห้า คนซึ่งได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้แก่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งและอสสเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งมีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ หน่วยด้วยกันนะครับซึ่งทางด้านปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวว่ากรุงเทพมหานครยินดีให้การสนับสนุนบุคลากรในการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้และตั้งเป้าหมายว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครในครั้งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสอง นะครับภาพรวมในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยในเขตเลือกตั้งที่ เก้า มีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้คณะกรรมาธิการได้มีความห่วงใยหากเกิดกรณีฝนตกหรือว่าไฟฟ้าดับในหน่วยเลือกตั้งจึงได้มีการกำหนดแผนการรองรับหากเกิดสถานการณ์ดังกล่าวไว้ด้วยนะครับเพื่อให้การดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆในวันเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสยุติธรรมและถูกต้องตามกฎหมายมากที่สุดนะครับนอกจากนี้ยังมีการ ซ้อมการปฏิบัติงานของกปน.ประจำหน่วยเลือกตั้งซ่อมสสนะครับที่บริเวณของเขตหลักสี่ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นางวันธนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานครก็เป็นประธานในการจัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและอาสาสมัครสาธารณสุขหน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่งถึงหกสิบ นะครับแขวงทุ่งสองห้องก็ประกอบด้วยประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเจ้าพนักงานรักษาความปลอดภัย และอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับเพื่อให้เข้าใจบทบาทและหน้าที่ตามระเบียบกฎหมายให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในวันเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้าแทนตำแหน่งที่ว่างได้อย่างถูกต้องโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยมีนายสมบัติกนกทิพย์วันผู้อำนวยการเขตหลักสี่ในฐานะประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่เก้านะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเขตกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครวิทยากรเลือกตั้งและผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วมพิธีนะครับสำหรับการเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้าแทนตำแหน่งที่ว่างในส่วนพื้นที่เขตหลักสี่ก็มีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองหน่วยนะครับ แบ่งเป็นแขวงทุ่งสองห้องเก้าสิบเอ็ดหน่วยและแขวงตลาดบางเขนสามสิบเอ็ดหน่วย แบ่งการจัดอบรมเป็นสองรุ่นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม หกห้า นี้เพื่อลดความแออัดและก็ตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับก็ได้แก่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและก็อาสาสมัครสาธารณสุขประจำแขวงทุ่งสองห้องหน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่งถึงหกสิบ นะครับรวม หกสิบ หน่วยเลือกตั้งและคณะกรรมการสำรองประจำหน่วยเลือกตั้งรวม ห้าร้อยห้าสิบสอง คน สำหรับในวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะมีการดำเนินการอบรมผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำแขวงทุ่งสองห้องหน่วยที่ หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็แขวงตลาดบางเขนหน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด รวม หกสิบสอง หน่วยเลือกตั้งรวมทั้งหมดเนี่ยจำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนด้วยกันครับ ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวเรื่องการเลือกตั้งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับที่จะมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็มีการอบรม เจ้าหน้าที่ที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความโปร่งใสยุติธรรมสำหรับการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ได้มากที่สุดนะครับ